เอาละครับคุณผู้ฟังที่อิหร่านระอุต่อเนื่อง เปิดสงครามดิจิทัล เมื่อรัฐบาลอิหร่านงัดไม้ตายแจมสัญญาณร่วงกราวรูด สั่งดับดาวเทียม งัดข้อสหรัฐ ล่าหัว Starlink ส่งโดรนพิฆาตสแกนหลังคาบ้าน ใครมีจานดาวเทียม เตรียมตัวโดนอุ้ม เรียกได้ว่าอิหร่านเปิดโหมดล่องหน ปิดตาศัตรู และปิดตาประชาชนได้เกือบสมบูรณ์แบบทีเดียวครับ
อือหือ แบบนี้ก็เป็นอัมพาตทั้งประเทศเลยสิคะ
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้เลยครับ สถานการณ์ล่าสุดวันที่ 14 มกราคม ในอิหร่านต้องบอกว่ายังคงตึงเครียด หลังจากที่รัฐบาลเขางัดไม้แข็งออกมาใช้ ทั้งตัดเน็ต ทั้งกวนสัญญาณดาวเทียมกันแบบไม่ให้ผุดให้เกิด คือต้องเล่าให้ฟังก่อนครับ ก่อนหน้านี้มีการประท้วงยืดเยื้อมาตั้งแต่วันที่ 8 มกราคมแล้ว สาเหตุมาจากเรื่องปากท้อง เงินเฟ้อ แล้วก็ความไม่พอใจรัฐบาลสะสมมานาน แต่วันนี้รูปแบบการประท้วงเปลี่ยนไปเยอะเลย จากเดิมที่ออกมาเดินขบวนกันเป็นล้านๆคนตามท้องถนน ตอนนี้เหลือจุดชุมนุมหลักๆ แค่ประมาณ 60 จุดทั่วประเทศเท่านั้น ไม่ใช่ว่าคนเขาหายโกรธนะ แต่เพราะมาตรการชัตดาวน์ดิจิทัลของรัฐบาลมันโหดจริง คือพอมันสื่อสารกันไม่ได้ นัดหมายกันไม่ได้ ขบวนการมันก็เลยกระจัดกระจาย กลายเป็นลักษณะสงครามกองโจรดิจิทัลแทน
น่ากลัวนะคะ แบบนี้รัฐบาลเขาก็ไล่เก็บง่ายเลยสิคะ
ถูกต้องครับ นี่แหละคือความน่ากลัว เพราะตอนนี้ไม่มีคลิปหลุด ไม่มีไลฟ์สดให้ชาวโลกเห็นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว รัฐบาลอิหร่านเล่นบทโหดเงียบๆ ใครหือก็จัดการได้โดยไม่มีพยานหลักฐาน ตอนนี้อิหร่านกลายเป็นหลุมดำของข้อมูลข่าวสารไปแล้ว เรียกว่าปิดประตูตีแมวกันชัดๆ
แล้วความรุนแรงล่ะคะ มีรายงานบ้างไหมคะ
มีครับ แต่เป็นรายงานที่เล็ดลอดออกมาแบบยากลำบาก บอกว่ามีการปะทะกันดุเดือดในเมืองใหญ่ๆ อย่างเตหะราน และเมืองชายแดน แต่ตัวเลขผู้บาดเจ็บล้มตายนี่ยืนยันยากมาก เพราะเน็ตมันใช้ไม่ได้เกือบ 99% สภาพตอนนี้คือใครดีใครอยู่ครับ ประชาชนต้องสู้แบบตาบอดคลำช้างกันเลยทีเดียว
แล้วทำไมรัฐบาลเขาต้องลงทุนขนาดนี้คะ ถึงขั้นรบกวน GPS ทั่วประเทศเลยเนี่ย มันดูลงทุนสูงมากเลยนะคะ
นี่แหละครับคือประเด็นสำคัญ คือรัฐบาลอิหร่านเขาไม่ได้มองแค่เรื่องม็อบเด็กๆ แล้วครับ เขามองว่านี่คือสงครามความมั่นคงระดับชาติ เขาอ้างว่ามีโดรนของศัตรู ซึ่งก็คงหมายถึงอิสราเอลหรือสหรัฐ บินว่อนอยู่เต็มฟ้าไปหมด จะบอกว่าอ้างเรื่องความมั่นคงเพื่อจะได้รับความชอบธรรมก็ไม่ผิดนัก เขาใช้ข้ออ้างเรื่องป้องกันประเทศมาบังหน้าเพื่อจัดการคนในประเทศ การสร้างโดมที่มองไม่เห็น เป้าหมายหลักจริงๆ คือการตัดแขนตัดขาผู้ประท้วงครับ เพราะสมัยนี้ม็อบเขานัดกันผ่านแอป ส่งเสบียงผ่านแอป เรียกรถผ่านแอป พอไม่มี GPS ปุ๊บ ทุกอย่างจบครับ นัดกันที่อนุสาวรีย์อาจจะไปโผล่ที่ตลาดสดแทน เพราะแผนที่มันรวนไปหมด
แล้วมันเร่งด่วนขนาดไหนคะ
เร่งด่วนสุดๆ ครับ เพราะก่อนหน้านี้ผู้ประท้วงเขาเริ่มใช้ Starlink กันเยอะ รัฐบาลเห็นท่าไม่ดี ขืนปล่อยไว้ม็อบจุดติดอีกรอบแน่ เลยต้องตัดสินใจหักดิบ ยอมเจ็บตัวทางเศรษฐกิจ เพื่อรักษาอำนาจทางการเมือง ยอมตัดเนื้อร้ายทิ้งเพื่อรักษาชีวิตตัวเองไว้
พูดถึง Starlink เห็นอีลอน มัสก์เขาคุยว่าระบบเขาเจาะยาก สัญญาณแข็งแรง แล้วอิหร่านเขาทำได้จริงเหรอคะ
อันนี้ต้องยอมรับว่าอิหร่านเขาของจริงครับ ไม่ใช่ไก่กา อิหร่านเขามีหน่วยงานระดับท็อปอย่าง IRGC Aerospace Force ที่พัฒนาเรื่องสงครามอิเล็กทรอนิกส์มานาน แล้วถามว่าเขาใช้วิธีไหนจัดการ Starlink เขาใช้ตัวรบกวนสัญญาณกำลังส่งสูง ยิงอัดเข้าไปในย่านความถี่ที่ Starlink ใช้งาน รายงานบอกว่าทำเอาสัญญาณหายไปถึง 80%ในบางพื้นที่ คือ Starlink เนี่ย จานรับสัญญาณมันต้องรู้พิกัดตัวเองผ่าน GPS เพื่อจะหันหน้าหาดาวเทียม พออิหร่านแจม GPS ปุ๊บ จาน Starlink ก็งงเป็นไก่ตาแตกหาทิศไม่เจอ เชื่อมต่อไม่ได้
แสดงว่าที่บอกว่า Starlink ทะลุทะลวงได้ทุกที่ก็ไม่จริงเสมอไปสินะคะ
ถูกต้องครับศึกนี้พิสูจน์แล้วว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนืออีลอน มัสก์ยังมีเครื่อง jammer ของอิหร่าน แถมงานนี้มีข่าวลือหนาหูว่ารัสเซียกับจีนอาจจะแอบส่งวิชามาช่วยด้วย เพราะรัสเซียเองก็เคยลองวิชานี้ในยูเครนมาแล้ว เรียกว่าเป็นการรวมหัวกันของแก๊งตัวตึงระดับโลกเลยครับ
แล้วเรื่องพิกัด GPS ที่บอกว่ากระโดดไปอีกทวีปนี่มันเป็นยังไงคะ
มันเป็น spoofing หรือการลวงสัญญาณครับ แทนที่จะแค่ตัดสัญญาณให้หายไปเฉยๆ อิหร่านเขาส่งสัญญาณปลอมเข้ามาแทนที่ทำให้เครื่องรับ GPS เข้าใจผิดว่าตัวเองอยู่ที่อื่น ลองนึกภาพนักบินกำลังขับเครื่องบินผ่านน่านฟ้าเตหะราน จู่ๆจอเรดาร์บอกว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ทะเลสาบแคสเปียน ทั้งที่จริง ๆ ยังอยู่บนบก หรือบางทีระบบนำทางบอกให้เลี้ยวซ้าย เพราะคิดว่ากำลังจะชนภูเขา ทั้งที่ข้างหน้าเป็นอากาศว่างเปล่า นักบินนี่เหงื่อตกเลยครับ ต้องบินด้วยระบบตาเปล่า และวิทยุคุยกับหอการบิน ATC กันจ้าละวัน
อันตรายมากเลยนะคะ แบบนี้เสี่ยงเครื่องบินตกได้เลย
ใช่ครับ กลุ่ม Ops Group ที่ดูแลความปลอดภัยการบินเขารายงานว่ามีเคสที่เครื่องบินเกือบหลงเข้าไปในเขตห้ามบินเพราะสัญญาณลวงพวกนี้ ส่วนภาคพื้นดินไม่ต้องพูดถึงครับ แอปส่งของไรเดอร์ทั้งหลายตายสนิท นี่แหละครับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจริง แล้วในมุมทหารเนี่ยการที่อิหร่านทำแบบนี้ ถ้าเป็นโดรนราคาถูกๆ หรือขีปนาวุธรุ่นเก่าๆ เจอ jammer ของอิหร่านเข้าไปร่วงกราวแน่นอนครับ แต่ถ้าเป็นของราคาแพงของพี่กันอย่างโทมาฮอคหรือของอิสราเอลเนี่ย อิหร่านอาจจะคิดผิดครับ
คิดผิดยังไงคะ
เพราะอาวุธพวกนี้เขาไม่ได้ง้อ GPS อย่างเดียวนะสิครับ เขามีระบบนำทางสำรองที่ฉลาดมาก อย่างเช่นระบบ TERCOM ที่ใช้เรดาร์สแกนพื้นดินเทียบกับแผนที่ หรือระบบ DSMAC ที่ใช้กล้องถ่ายภาพพื้นที่จริง แล้วเทียบกับรูปใน memory ต่อให้สัญญาณ GPS บอดสนิท จรวดพวกนี้ก็ยังบินเข้าหน้าต่างบ้านเป้าหมายได้แม่นยำเหมือนจับวาง คือระบบเขาเทพกว่าเยอะ ดังนั้นไอ้ที่บอกว่าทำเพื่อป้องกันขีปนาวุธเนี่ยอาจจะเป็นข้ออ้างบังหน้าสัก 70%ส่วนอีก 30%คือเอาไว้จัดการคนในชาติตัวเอง
แล้ว Starlink เนี่ยค่ะ นอกจากกวนสัญญาณแล้ว รัฐบาลเขามีวิธีล่าคนแอบใช้ยังไงคะ เห็นว่ามีโทษหนักด้วย
ต้องบอกว่าโหดมากครับ คือจาน Starlink เนี่ยเวลามันรับส่งข้อมูลมันจะมีการปล่อยคลื่นวิทยุอ่อนๆ ออกมาด้านข้าง เขาเรียกว่า side lobe emissions อิหร่านเขาก็เลยใช้เครื่องมือดักจับสัญญาณ direction finding ใส่รถวิ่งตระเวน หรือแม้แต่ติดโดรนบินวนหาตามหมู่บ้าน คล้ายๆ รถตรวจจับสัญญาณวิทยุเถื่อนบ้านเราแต่ไฮเทคกว่าและน่ากลัวกว่า พอโดรนมันจับพิกัดได้ว่าบ้านนี้มีสัญญาณแปลงๆเขาก็ส่งเจ้าหน้าที่บุกเลยครับ ไม่ต้องรอหมายศาลแล้วโทษนี่ถึงประหารชีวิตเลยถ้าโดนข้อหาจารกรรม
อือหือ แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมคะ
ก็มีวิธีบ้านๆ อย่างใช้โดรนติดกล้องบินส่องตามดาดฟ้าครับ ใครวางจานไว้ไม่เนียนก็เสร็จ เพราะฉะนั้นใครจะใช้ต้องขุดหลุมฝังหรือเอาอะไรมาบังให้มิดชิดที่สุด บอกได้เลยว่าคนทำมาหากินนี่ลำบากเลยครับ แอปส่งอาหารก็ใช้ไม่ได้ โอนเงินก็ไม่ได้ เศรษฐกิจพังพินาศ เพราะ GPS มันไม่ได้มีไว้แค่นำทาง แต่มันทำหน้าที่เป็นนาฬิกาโลกด้วย ระบบธนาคาร ตลาดหุ้น การโอนเงินออนไลน์ ทุกอย่างต้องใช้เวลาที่ตรงกันเป๊ะๆระดับนาโนวินาที ซึ่งเขาเอามาจากสัญญาณ GPS ครับ ถ้าเวลาในเซิร์ฟเวอร์ธนาคารไม่ตรงกัน ธุรกรรมจะถูกปฏิเสธทันทีเพื่อป้องกันการโกง พอ GPS โดนกวน นาฬิกาก็เพี้ยน ระบบการเงินก็รวน ตู้ ATM กดไม่ออก โอนเงินไม่ไป เสียหายกันชั่วโมงละประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 52 ล้านบาทต่อชั่วโมง โอ้โห วันหนึ่งเนี่ยหายไปเป็นพันล้านบาทเลย
อ๋อ ดูเหมือนทหารจะเข้ามาคุมทุกอย่างเลยนะคะงานนี้ หน่วย IRGC Aerospace Force นี่เขาเก่งกาจขนาดไหนคะ
หน่วยนี้เขาคือลูกรักของผู้นำสูงสุดอิหร่านเลยครับ นี่คือระดับหัวกะทิที่คุมขีปนาวุธและเทคโนโลยีอวกาศ การที่เขาโดดลงมาคุมม็อบด้วยตัวเองแบบนี้ แสดงให้เห็นว่าอิหร่านกำลังเข้าสู่ยุคสงคราม hybrid war หรือสงครามผสมผสานครับ ไม่ใช่แค่ถือปืนมายิงกัน แต่ใช้ทั้งไซเบอร์ ทั้งคลื่นวิทยุ ทั้งข่าวปลอมและกฎหมาย มายำรวมกันเพื่อจัดการศัตรู จากเดิมที่เคยปราบม็อบด้วยกระบอง ตอนนี้เขาปราบด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นวิวัฒนาการที่น่ากลัวและล้ำหน้ากว่าการที่ยังรบกันด้วยน้ำลายเยอะครับ
เหมือนว่าการกวน GPS นี่จะดูร้ายแรงกว่าตัดเน็ตอีกนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ ตัดเน็ตเนี่ยคนเรายังพอเดินไปหากันได้ ยังคุยกันได้ แต่พอกวน GPS ปุ๊บ การขนส่งมันจะหยุดชะงัก เมืองทั้งเมืองกลายเป็นเขาวงกตมันสร้างความกลัวและความสับสนได้มากกว่าแค่เล่นโซเชียลไม่ได้เยอะเลย เหมือนขังให้อยู่กับที่โดยไม่ต้องสร้างกำแพง ประชาชนนี่ลำบากกันทั่วหน้า แต่ก็ยังมี 1%ที่รอดและยังออนไลน์ได้อยู่ครับ ซึ่งคนพวกนี้เขาไม่ใช่เทพเจ้า แต่เป็นยอดมนุษย์สายเทคครับ เขาเตรียมตัวมาดี โดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าทูเช่หรือห่อผ้า
มันคืออะไรคะ
มันคือการส่งไฟล์ข้อมูลผ่านจานดาวเทียมทีวีธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ส่งมาปนกับสัญญาณช่องหนังช่องละคร แล้วเอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบกล่องทีวีดูดไฟล์ออกมา เป็นการสื่อสารทางเดียวที่รัฐบาลจับไม่ได้ เพราะมันดูเหมือนเรานั่งดูละครอยู่ อือหือ สุดยอดมากครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านบวกความไฮเทค แล้วยังมีแอป Nahoft ที่แปลว่าซ่อนเร้นอีกครับ เอาไว้ซ่อนข้อความลับในรูปภาพแล้วส่งผ่าน SMS ธรรมดา รัฐบาลดักจับไปก็เห็นแค่รูปแมวรูปดอกไม้ แต่จริง ๆ ข้างในคือแผนการนัดชุมนุม
อื้อหือแบบนี้มันจะกลายเป็นต้นแบบให้เผด็จการทั่วโลกไหมคะ ประเทศอื่นๆจะเป็นยังไงบ้าง
ก็มีสิทธิ์ครับ อิหร่านกำลังทำตัวเป็นกรณีศึกษาให้โลกเห็นว่า ถ้าอยากจะปิดประเทศให้มิดต้องทำยังไง จีนกับรัสเซียเขาก็ดูอยู่ และอาจจะเอาไปปรับใช้ หรือแม้แต่ขายเทคโนโลยีนี้ให้ประเทศเล็กประเทศน้อยที่อยากจะคุมประชาชน บอกเลยว่าน่ากลัวนะครับ ถ้ามันกลายเป็นมาตรฐานใหม่ คือถ้าโมเดลนี้สำเร็จ เราอาจจะได้เห็นยุคแห่งความมืดบอดทางดิจิทัลแผ่ขยายไปทั่วโลก ใครที่คิดจะลุกฮือต่อต้านรัฐบาลในอนาคต คงจะต้องทำการบ้านหนักกว่าเดิมหลายเท่า
แล้วสุดท้ายถ้าดาวเทียมใช้ไม่ได้เลย เราจะเหลืออะไรให้ใช้สื่อสารกันคะ
พระเอกขี่ม้าขาวของเราคือระบบ Mesh Network การทำงานของมันก็คือใช้มือถือของเราเชื่อมต่อกับมือถือของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆ ผ่านบลูทูธหรือ Wi-Fi โดยตรง ไม่ต้องผ่านเสาสัญญาณ ไม่ต้องผ่านเน็ต ส่งต่อกันไปเป็นทอดๆ เหมือนโซ่ แอปอย่าง Bridgefy หรือ Briar นี่ครับ คือทางรอดเลยครับ ถึงจะส่งได้ไม่ไกลมาก แต่ถ้าคนใช้เยอะๆ มันก็ครอบคลุมทั้งเมืองได้เหมือนกัน
เหมือนสมัยก่อนที่ส่งจดหมายต่อๆ กันเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่นี่เป็นจดหมายดิจิทัลที่รัฐบาลบล็อกไม่ได้ เว้นแต่จะมายึดมือถือทุกคนไป ซึ่งนั่นมันเป็นไปไม่ได้ นี่คือพลังของประชาชนครับ เทคโนโลยีอาจจะแพ้บ้างชนะบ้าง แต่ความต้องการเสรีภาพไม่มีวันแพ้ ตอนนี้สงครามยุคใหม่มันน่ากลัวและซับซ้อนมากครับ ใครที่คิดว่าแค่มีเน็ตแรงๆก็รอดแล้ว ต้องคิดใหม่นะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่ฟ้าปิด สัญญาณหาย เราต้องมีสติและปัญญาเป็นอาวุธสำคัญที่สุด กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคน ทันและมิน สวัสดีครับ